สวัสดีทุกคน นี่ลุงแมวเอง สำหรับในคลิปนี้ ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธ melee ที่มีชื่อว่า Ceti Lacera ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Ceti Lacera เป็นอาวุธ melee ประเภทดาบแส้ที่มีค่าพลังโจมตีหลักเป็นธาตุไฟฟ้า ตามมาด้วย Slash Puncture และ Impact มีอัตราความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด หน่วย ระยะการโจมตี สองจุดห้า เมตร ค่า Critical Chance ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า Critical Damage สอง เท่า และมีค่า Status Chance อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดย Blueprint ของ Ceti Lacera นั้นสามารถแลกซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี Little Duck ซึ่งจะอยู่ใน Flotilla Relay ที่มาพร้อมกันกับ Operation Scarlet Spear ในราคา สองหมื่น Scarlet Credit สำหรับการจัด mod ของ Ceti Lacera ในสไตล์ของลุงแมวก็จะมีตามนี้ครับ Pure Viral สามารถเอาไว้ใช้จัดการกับศัตรูได้ทุกๆเผ่าเลยนะครับ โดยในทุกๆครั้งที่ลุงแมวต้องการจะใช้งานอาวุธ melee เป็นหลัก ลุงแมวก็จะเปลี่ยนมาใช้งานโฟกัสนาลามอนแทน เพื่อรับความสามารถ passive จากสกิล Power Spike นั่นเองนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพของ Ceti Lacera ใน build ดังกล่าว กับศัตรูทั้งสามเผ่าที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรีเนีย คอปัส และ Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ลุงแมวให้ไปเลยครับ เก้าจุดห้า คะแนนเต็ม สิบ ทั้งโจมตีแรง โจมตีเร็ว ค่า slash damage สูง ค่า critical chance ก็สูง แล้วแถมค่า status chance เนี่ย มันก็ยังสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยแหละครับ เรียกได้ว่าฟันศัตรูแต่ละที การันตีว่า proc ขึ้นแบบรัวๆแน่นอนครับ ส่วนที่หายไป ศูนย์จุดห้า คะแนนนั้นก็ไม่ใช่อะไรนะ คือลุงแมวแค่ไม่ชอบที่มันมีธาตุสายฟ้ามาให้ในตัว เลยทำให้ไม่สามารถบิวเป็นธาตุ Pure Toxin ไว้ใช้กับศัตรูเผ่าคอปัสโดยตรงได้ แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่คิดจะบิวอาวุธชิ้นนี้ขึ้นมาใช้งานเป็นหลักเนี่ย ก็จัดไปเลยครับ คุ้มค่าฟอร์มาแน่นอน และก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย เมียว